ไม่เหมือนการกระดูกขาหักการมีสุขภาพจิตที่ดีหรือไม่ดีของคุณนั้นมีจุดเริ่มต้นที่ซับซ้อนกว่ามากตัวอย่างเช่นสกิโซฟีเนียหรือโรคจิตเภทนั้นมักจะถูกส่งผ่านทางครอบครัวและอาจมีสาเหตุหลักจากพันธุกรรมในขณะที่โรควิตกกังวลนั้นอาจเกิดขึ้นได้จากปัจจัยทางพันธุกรรมความเครียดในขณะตั้งครรภ์การต้องเผชิญกับเหตุการณ์รุนแรงในวัยเด็กหรืออุบัติเหตุอื่นๆที่เกิดขึ้นโดยที่เราไม่ได้เตรียมใจการเกิดโรคร่วมทับซ้อนและการขาดหลักฐานที่ชัดเจนนั่นเป็นปัญหาใหญ่เพราะมันทำให้แพทย์ไม่มีหลักเกณฑ์ในการยึดถือเพียงพอมันจึงเป็นเรื่องยากมากในการวินิจฉัยถึงแม้จะเป็นหมอที่เก่งที่สุดก็ยังเป็นการยากที่จะระบุความผิดปกติทางจิตใจได้อย่างแม่นยำจากตัวเลือกมากมายหลายร้อยประเภทซึ่งก็มักจะมีอาการหลากหลายทับซ้อนกันอีกและเมื่อมาถึงมือหมอคู่มือเหล่านี้ก็สามารถเป็นตัวกำหนดว่าเด็กผู้หญิงคนหนึ่งจะถูกวินิจฉัยว่าปกติถึงแม้ว่าลึกๆแล้วเธออาจจะไม่ได้เป็นเช่นนั้นจริงๆหรือแม้กระทั่งเธออาจจะต้องกินยาปรับอารมณ์ถึงแม้เธอจะไม่ได้อยากกินมันก็ตามสภาวะทางจิตทั้งหมดนั้นเกิดขึ้นได้บนสเปกตรัมที่หลากหลายคุณนั้นไม่ได้รู้สึกวิตกกังวลจนเสียสติและก็ไม่ได้รู้สึกสงบอย่างสมบูรณ์แบบแต่โดยทั่วไปแล้วคุณอาจจะอยู่ตรงจุดไหนสักจุดระหว่างสองสิ่งนั้นและบางทีก็อาจจะมีความรู้สึกอย่างอื่นร่วมด้วยอย่างการรู้สึกเหนื่อยล้าเป็นต้นเหมือนกับการเกิดขึ้นของ Autism Spectrum Disorder หรือสภาวะ Autistic Borderline Personality Disorder หรือบุคลิกภาพผิดปกติแบบก้ำกึ่ง Major Depressive Disorder หรือโรคซึมเศร้าขั้นรุนแรงและรวมถึงสภาวะผิดปกติทางจิตอื่นๆอีกมากมาย